อ้าว สวัสดีครับ วันนี้มาอีกเกมหนึ่ง ชื่อเกมว่าอะไรนะ Sanctum อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ มันเป็นหนึ่งในFree Weekend หรือว่า Free Madness อะไรนะครับของ Steam ก็เลยลองดู อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ คือไม่รู้ว่าเกมอะไร เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดู Single Player ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเกมแบบไหน Tutorial เอา Tutorial ก่อน ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเกมแบบไหน ก็เลยโหลดมาดู Sanctum เป็น Tower Defense โอ้ยตาย Tower Defense เป็นเกมที่คุณ เนื้อหาของคุณก็คือต้อง ปกป้องคอ กดยิงเพื่อต่อกดคลิกซ้าย นี่คือคอ lower icon indicate how much health it was อ๋อ คือแบบว่ามันจะบอก health เพื่อcomplete คุณต้องสร้าง ฐานป้องกัน This is done in the building phase ก็พยายามดูๆเอาครับผมอ่านแปลไม่ค่อยจะออก The blue hologram hologram สีน้ำเงิน บอกว่าคุณสามารถ สร้างตรงนี้ได้ อ๋อ นี่เราต้องเล็งไปตรงนี้แล้วก็สร้าง กดเมาส์ซ้ายนะครับค้าง การสร้าง เอาเงินจากคุณไปรีสอร์ทคุณหมายถึงว่าเอาทรัพยากรเนี่ยคุณต้องสามารถเห็นได้จากข้างล่างนะฮะ Select building from the left menu block ไงเนี่ย อ๋อ อันนี้ใช้ click wheel ครับ กด นี่เหมือนเป็นการอัปเกรด จะอัปเกรดอยู่เนี่ย อ๋อ นี่เป็นการอัปเกรด ถ้าเราชี้มันนี่จะคือจะเป็นการอัปเกรดแล้วคอมก็กระตุก คอมกระตุก ดู just build and upgrade เออ กูรู้แล้วนะ Elevator ทำให้คุณขึ้นไปอยู่ข้างบนของ Tower โดยการ teleport กด Tab เพื่อดู overview อ๋อ คือถ้าเรามีอันนี้เราสามารถขึ้นไปดูข้างบนได้ กด enter เพื่อ estimation page มันคืออะไร อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ คลิกขวาเป็นระเบิด First wave not done yet เออ รู้แล้ว not done yet นะฮะ Enter the weapon grade เข้า upgrade mode left shift ขาย อะไรอ่ะ Go to the construction menu by left shift then sell getting ขายอะไรดีอ่ะ Assault Sniper Read ผมไม่ชอบ Read ขายไง ขายเนี่ยเหรอ อ๋อ ซื้ออะไรดี ชอบ Assault ครับ ผมไม่ชอบ Sniper เท่าไหร่ ผมไม่สามารถขายอาวุธได้นะจ๊ะ ทุกอาวุธมียิงได้ มียิงแบบที่2ด้วย secondary กด escape เพื่อดู encyclopedia เออ ช่างมัน important สำคัญมาก ต้องดู encyclopedia ด้วย ศัตรูเป็นแบบพิเศษ อ่านความอ่อนแอได้ อะไรใน heaver เหรอ ต้องยิงข้างหลัง ทำไงยิงจากข้างหลัง เงี้ยเหรอ อ้ายใจเย็น เกือบไปแล้วไง กด escape เพื่อออก tutorial ดูท่าทางเหมือนจะสนุกนะฮะ <laughs> ไม่เคยเล่นอ่ะ เอา normal แล้วกัน Survival หมายความว่าไง ไม่ต้องหรอก เอาแบบธรรมดาแหละ เป็นเกมแบบสร้างฐานป้องกัน โดยที่เราเป็นคนเล่นด้วย ปกติเราจะเหมือนเป็นคล้ายๆกับเป็นคนที่คอยควบคุมนะฮะ เหมือนเล่นแบบ เล่น alert อะไรเงี้ย เราจะควบคุมให้แบบให้มันไปไหนอย่างเดียว เพื่อเลือกอุปกรณ์ของคุณ Assault ผมชอบใช้ ปืนนี่ครับ sniper Rex คืออะไร Launcher เป็น cannon ฟีดไม่ชอบ อันนี้แทนแล้วกัน Tower มีอะไรบ้าง No Field เกมนี้ต้องใช้สมาธิเยอะที่จริงมันLightning Laser ลองเอาอย่างนี้ก่อน เกมนี้ต้องใช้เวลาเล่นพอสมควรนะเนี่ย ไม่ใช่ เล่นง่ายๆนะ ศัตรูจะโจมตีนะครับ ดูจากเส้นสีส้ม Enemy จะมาจากตรงนู้น เพื่อจะมองหาทางที่เราต้องบล็อกทางไว้ไม่ให้มันขึ้น ถ้าเกิดว่าผมตายก็อย่าว่ากันนะฮะ มัน เล่นยากนะ ไม่ใช่เล่นง่ายๆเหมือนกันนะ
Preparing for the attackers by building defensive towers.
ทำไงดีล่ะ อ๋อ เรา teleport ได้ สร้างอะไรบล็อก อ๋อ เราต้องใช้เหมือนไอ้นั่นแหละครับ ใช้ resource แล้วก็บังไว้ Elevator Lightning อะไรเนี่ย แล้วเราจะเก็บ resource จากไหนอะ เริ่มงงแล้ว New creature coming. They have a tendency to come together, so explosive are very effective against them. ต้องใช้ระเบิดนะฮะ
Turret nodes in hibernation. Defense grid set to building mode.
เราจะสร้างยังไงอะเนี่ย เริ่มโง่แล้วไง <laughs> อัปเกรดปืนเหรอ อ๋อนี่คือระเบิดใช่ไหมอันอัปเกรดนี้ก็ได้ resource ก็เยอะนี่ทำไมถึงไม่ใช้ไม่ได้อ่ะ อ๋อ คือมัน งั้นเราต้องตัดทางมัน ใช่ไหม ทำไงจะตัดทางมันได้บางทีมันก็น้ำเงินบางทีมันก็ไอ้นี่อ่ะ อ๋อ televator นี่คืออะไร Scouting ลำบากไว้ให้ชีวิต <laughs> ดูท่าชักจะไม่ค่อย น่าสนุกสำหรับผมแล้วสิ เล่นไม่เป็นอะ Block Tower Require Block Tower คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ยโง่ สร้างบนนู้นเหรอ ได้ อะไรดี เอา Lightning แล้วกัน เออ นั่นแหละ กัน กัน คือยังไงก็ต้องมีช่องทางให้มันเดินใช่ไหม เราก็ต้องไป อ๋อ เราสามารถไอ้นี่ได้ครับ ต่อไป next wave มันจะเห็นจากข้างบน คือถ้าเราต้องการที่จะ นี่เราก็ เดี๋ยวเราไปบล็อกนู้นก่อนดีกว่า เราสร้างตรงนี้ปิด เอา ฟิสิกส์ในเกมนี้นี่ค่อนข้างที่จะแปลกนะเนี่ย Lightning ไว้ตรงนี้ แล้วก็ อะไรอะ กันตรงนี้ไว้ ใช้มันให้หมด resource เนี่ย อ้าว สร้างปิดได้นี่ตรงนี้ อ๋อ มันจะเดิน ถึงเราจะสร้างปิด อ้าว ใครบอกว่าจะสร้างตรงนี้เนี่ย อะไรดี โอเค หมดแล้ว ตายแล้วสิ ลืมสร้างตรงเนี้ย โล่งอะ โล่งไปเปล่า เออ นั่นแหละ <laughs> เราไปอยู่ไหนดี เราไป teleport อยู่ตรงนู้นกันดีกว่า เราจะดูมันเป็นยังไงโดยการกด enter ใช่หรือไม่ อุ้ย 3 2 1 ตูม เขาบอกให้ใช้ ปืน เรามาดูครับว่าไอ้ฐานเนี้ย อย่าบอกนะว่ามันไม่ทำอะไรเลย มันคืออะไร อ๋อ มันเทลซ่าแหละ เร็ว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  โอ้ ใช้ได้เนี่ย ต่อไปก็คือ งั้นเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรมาก เราได้ resource เพิ่มแล้วก็ สร้างบล็อกไว้ แล้วก็ ลองดูซิว่า Gatling คืออะไร อาจจะไปบล็อกตรงนั้นเพิ่มอีกหน่อย ห้ามขึ้น ห้ามขึ้น ตรงนี้ Lightning ไว้ตรงนี้ แล้วก็อาจจะมี เลเซอร์ตรงนี้ ฮะ ไม่พอ อ๋อช่างมัน อ่ะ enter เลย
Activated. Defense grid set to extermination.
เรามาดูครับว่าไอ้นี่คืออะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ อุ้ย มันคือปืนกล เอ้ย อย่าเพิ่งรีบสิ อย่ารีบ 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 ได้ไหม อย่ารีบ ได้ไหม อ้า อย่ารีบวิ่งดิ ดีเนี่ยที่กันตรงนี้ไว้เนี่ย เร็วๆ ฆ่ามัน yes
Turret nodes in hibernation.
เกือบไปแล้วไง
Defense grid set to building mode.
ถ้าเกิดเราสร้างตรงนี้ อ๋อ สร้างไม่ได้ เราต้องสร้างตรงนี้กันไว้ อย่างนี้ ใช้ปืน ปืนตรงไหนดีอะ เลเซอร์น่าจะใช้ได้ แล้วก็ ปืนตรงนี้ นี่เป็น เอาปืนอีกแล้ว จะไปยากอะไรล่ะ ก็นี่ไง เนี่ยสายฟ้าตรงนี้ <coughs> ลืมอัปเกรดปืน เกรดได้ปะเนี่ย ไม่ได้ฮะ ไม่พอ เอาแค่นี้แล้วกัน ผมว่าคงไม่โหดนะ
Set to extermination.
ไม่มีวิ่งฮะ เกมนี้รู้สึก แน่จริงก็มากันสิ ต้องกระโดด เอ้า มัน คนละพวกกันเหรอ ตาย ตายแล้ว ตายแล้วงานเข้า งานเข้าแล้วไง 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 เออ เออ โอ้ย รอดตัว รอดตัว รอดตัว
Hibernation. Defense grid set to building mode.
ไม่ใช่ง่ายๆอะเนี่ย อ๋อ ลืมไปเล่นเป็นแบบ normal มันก็ต้องอย่างนี้แหละ เราจะบื้อไม่ได้แล้วฮะ ต้องพยายามให้มันเดินแบบ ต่อไปก็คือเอาปืน สายฟ้า แล้วก็เลเซอร์ นี่เลเซอร์ได้อีกไหมเนี่ย มันปืนเมื่อกี้ใช้ปืน แล้วก็อัปเกรดอะไรดี อาจจะเป็นปืนกล แล้วก็ เอาแค่เนี้ย แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าศัตรูต่อไปคืออะไร พวกเขาเสียพลัง armor เมื่อยิง พลัง ปืนที่มีพลังงานสูง Weak spot คืออยู่บนหัว
Nodes in hibernation.
แต่ดันเสือกไป <laughs> แต่ดันไปอัปเกรด assault นะฮะ อยู่ไหนกันดี ไปอยู่ตรง teleport แล้วกัน ที่จริงเราวิ่ง เรา teleport ก็ได้ฮะ โง่ฮะ ลืม เร็วสิ เอ้ย 3 2 1 เอ้ย
Activated. Defense grid set
เรามาดูกันว่า
extermination mode.
sniper ก็น่าใช้นะฮะ Headshot โอ้ ตายแล้ว ตายแล้วงานเข้าแล้วไงล่ะ โอ้ย ตาย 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 อย่างงี้ ถ้าทางจะไม่รอด เร็ว โอ้โอ้ทำไมไม่ตายอ่ะ เร็วสิ อ๋อ ต้องใช้ sniper เหรอ ตายแล้วมันเดินกันมาเป็นขบวนเลยเว้ยเฮ้ย รู้สึกว่า sniper ใช้ได้ผลสุด เร็วๆ อ้า อย่าปล่อยให้มันเข้าไปในนั้น โอ้
Hibernation. Defense grid set to building mode.
ได้ checkpoint แล้ว ต่อไป คืออะไร They have a tendency clump together so explosive อ๋อ ใช้ตัวเดิมแล้วก็ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว ไอตัวจิ๋ว อ๋อ ใช้ระเบิด2อย่างเลยก็
Turret nodes in hibernation. Defense grid set
อัปเกรด
building mode.
เราจะอัปเกรดอาวุธเถอะ แล้วก็ ปืน assault ไม่ค่อยมีผลเลย sniper อัปเกรด sniper ด้วยอะ แล้วก็ tower เพิ่ม tower หน่อย เพิ่มอะไรดี แล้วทำไม lightning หายอ่ะ ตัวนี้มีอายุการใช้งานด้วยเหรอ หรือว่าไม่ได้ใส่ อ๋อ เราแค่บล็อกไว้เฉย เอาอันที่มันใช้กับภาคพื้นนะ ภาคพื้นจะดีสุด เออ นั่นแหละ อ้าว ต่อไป ในเวลาลุย โดยการใช้ระเบิด ตุ่มๆ
Activated. Defense grid set to
ใช้ sniper ส่องก่อน
mode.
โอ้ แรมกันเนี่ย พวกนี้ คือเขานับเป็นกระสุนหรือเปล่า ไอ้ตัวเล็ก อ้า โอ้ โอ้มีชิตด้วย แล้ว ช่วยกันหน่อยสิเว้ย เฮ้ย โอ้ย ตาย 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 โอ้ย โอ้
Turret nodes in hibernation.
โอ้ย เวฟ 5 ใน 20 เหรอ โอ้โห คือเกมนี้ไม่ใช่แบบว่าเล่นๆแล้วรู้นี้เล่นแบบ easy ซะก็ดีเนี่ย โอ้โห เล่นแบบไม่ได้วางแผนเลยอ่ะ ไปดูสิ ตั้งเป็น ส่วนใหญ่จะมาเป็นแบบภาคพื้นใช่ไหม ต่อไป พวกมันช้า ต้องทำให้เหมือนเป็นเมสเหรอ
Turret nodes in hibernation.
ก็ทำแล้วนะ
Defense grid set to building mode.
ใช้พวกภาคพื้นอีกแล้ว Lightning Lightning แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เกมนี้ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ รู้สึกต้องสร้างอะไรแถวนี้อีก เอาเป็น Lightning หรือไม่ก็ ปืนกลแล้วกัน อาจจะอัปเกรดปืนเพิ่มด้วย เอาอะไรดี เอาเป็น โอ้ อัปเกรดไม่ได้ งานเข้าเลยสิ ได้สักบล็อกไหม ได้ไหมจ๊ะ ขอสักนิดนึงก็ยังดี อ๋อ นี่ไง จริงแต่แรกเราต้องให้มันเดินอ้อมไปอ้อมมา เช่นอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะเดินซิกแซกอย่างนี้ แล้วก็ เราก็กั้นมันซะ ใช้ปืน โจมตีแล้วก็มุมอับก็ใช้ Lightning ต้อง concentrate แล้วตอนนี้ ดูดีหรือยัง ดูดีหรือยัง ดูดียังจ๊ะ น่าจะดูดีแล้วนะ รีสอร์ทก็ ทรัพยากรก็หมดแล้ว หมดแล้วล่ะ เอา ลุย
Defense sequence activated. Defense grid set
เลเซอร์อีกแล้ว
extermination mode.
อืม อืมอ๋อเฮ้ย ไปแล้ว โอ้ย เย้ ดีกว่าที่คิดนะเนี่ย ต่อไปเป็นตัวอ๋อตัวใช้ระเบิดใช่ไหม อัปเกรดอาวุธดีกว่า sniper sniper อ้าวไม่ได้ อ้าวลุย <laughs> ไม่ต้องรีรอแล้ว รู้สึกชอบ sniper ก็ตรงเนี้ยแหละ โอ้ย ตัวนี้ทำไมมันหนักจังวะ ตายแล้ว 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 เอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย Checkpoint save กด เพื่อ teleport เมื่อกี้สำเร็จไหมเนี่ย สำเร็จเหรอ เออ ก็ <laughs> เอาเป็นว่ารู้หลักพอนะครับว่าเกมนี้ชื่ออะไรเนี่ย เกมนี้ชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย เอาเป็นว่ารู้หลักของเกมนี้ครับเป็น Turn-Base แบบ เออหุบปาก <laughs> เป็น Turn-Base แบบ หอคอยแบบว่าสร้างหอคอยป้องกันนะ เหมือนพวก อะไรอะ ซอมบี้ เกมซอมบี้ของ PopCap อะ เอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันคราวหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นต่อหรือเปล่านะ สวัสดีครับ